และช่วงตรุษจีนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพูดถึงเลยก็คือปีชงท่านผู้ชมคะปีชงปีนี้นะคะก็มีสี่ปีปีขานปีวอกปีมะเสงแล้วก็ปีกุลสี่ปีนี้ใครเกิดสี่ปีนี้โอ้โหใจหวั่นไหวนะเอ๊ะจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะปีชงที่นี้ค่ะท่านผู้ชมในเรื่องของการไหว้แก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์ปีชงในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จังหวัดฉะเชิงเทราปีนี้นะคะนักท่องเที่ยวค่ะก็ไปไหว้พระขอพรแล้วก็ไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงกันค่ะ
อืม ใช
โดยที่วัดจีนประชาสโมสรค่ะหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของวัดเล่งฮกยี่เป็นวัดจีนแห่งนี้นะคะที่มีจุดหมายปลายทางของชาวฉะเชิงเทราเชื้อสายจีนแล้วก็นักท่องเที่ยวจากจังหวัดใกล้เคียงที่มักจะเดินทางไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยเฉพาะในช่วงตรุษจีนค่ะ โดยทั้งนี้คุณไมตรีไตรติลานันท์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมกับครอบครัวนะคะร่วมประกอบพิธียกกระถางธูปบูชาเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะหรือว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภ และร่วมสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะโดยทางวัดก็มีการจัดในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่นะคะไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างนะคะมาตรการโควิด free setting บางคนที่มาร่วมสวดมนต์เนี่ยก็คือมีความเชื่อแน่นอนนะคะ ความเชื่อในเรื่องของปีชงปีนี้อย่างที่บอกไปก็คือผู้ที่เกิดในปีขานปีวอกปีมะเสงแล้วก็ปีกุล ซึ่งเขาก็เชื่อกันว่าถ้าสี่ปีนี้เป็นปีชงปีนี้เนี่ยถ้าหากมาไหว้พระมาขอพรมาสวดมนต์ทำพิธีสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงก็จะเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองจากเคราะห์ร้ายกลายกลับเป็นเคราะห์ดีได้นะคะ โดยที่วัดจีนประชาสโมสรหรือว่าวัดเล่งหกยี่นะคะวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเมื่อครั้งที่เสด็จประพาสมณฑลปราจีนบุรีเพื่อเปิดทางรถไฟสายกรุงเทพฉะเชิงเทราและพระราชทานนามว่าวัดจีนประชาสโมสรค่ะชาวไทยเชื้อสายจีนมีความเชื่อนะคะว่าวัดนี้เนี่ยเป็นวัด เป็นที่ตั้งของท้องมังกรคือเขาก็จะมีหัวมังกรท้องมังกรแล้วก็หางมังกรนะคะที่ต้องไปไหว้นะแก้ปีชงขอพรเสริมดวง วัดเล่งฮกยี่เนี่ยเชื่อว่าเป็นที่ตั้งของท้องมังกรนะคะโดยทุกเทศกาลตรุษจีนคนไทยเชื้อสายจีนทั้งฉะเชิงเทราหรือไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใกล้เคียงก็จะเดินทางมาไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันค่ะ